สมัยเด็กๆชอบอ่านหนังสือครับ ทีนี้หนังสือที่อ่านก็มีหลายประเภทมาก ก็พบว่าหนังสือในหมวดวิทยาศาสตร์เนี่ย รู้สึกน่าสนใจ ยกตัวอย่างเช่นไล่มาอ่านชัยพฤกษ์วิทยาศาสตร์ อ่านมิติที่สี่ทักษะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีอะไรมาเป็นซีรีส์ตรงนั้น แล้วก็รู้สึกว่าเออถ้าเราอ่านแล้วรู้สึกสนุกกับมันเนี่ย เราก็น่าจะเรียนทางด้านนี้ได้ดี สำหรับทุนพสวทนะครับ ผมเริ่มรับตั้งแต่ระดับปริญญาตรี แล้วก็รับต่อมาถึงระดับปริญญาโท ก็เลือกทางชีววิทยา แล้วก็เน้นสัตววิทยานะครับ อันนั้นเป็นระดับปริญญาตรี ซึ่งผมเรียนอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พอระดับปริญญาโทเนี่ยข้ามมาเรียนทางมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ก็ก็ได้เรียนไอ้ที่ตัวเองอยากเรียนนะครับ ตัดต่อยังไง ดี เอ็น เอ จะศึกษามันยังไง จะอะไรยังไง ก็เป็นเป็นพื้นในด้านวิศวะพันธุกรรมหรือ Genetic Engineering ทีนี้ทุนไปต่างประเทศเนี่ยมีจำนวนน้อยมาก ก็แข่งขันกัน ก็บังเอิญไม่ได้ สู้เขาไม่ได้ ก็ไปหาทุนใหม่ ตอนหลังไปได้มามูโช ก็ไปเรียนที่ประเทศญี่ปุ่น กลับมาก็ทำทำงานวิจัยนะครับ กลับมาอยู่ที่ไบโอเทค ระหว่างนั้นเนี่ย ผมเองก็มีความสนใจเรื่อง เขียนหนังสือแปลหนังสือมาตั้งแต่สมัยเรียนปริญญาตรีละ ท่านผู้ใหญ่ก็เห็นว่า น่าจะช่วยงานในเรื่องการสื่อสารวิทยาศาสตร์นะครับ ก็เลยเบนมาทางด้านการสื่อสารวิทยาศาสตร์เต็มตัว ปัจจุบันตอนนี้เนี่ย นอกจากทำเรื่องการสื่อสารวิทยาศาสตร์ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการอบรมนะครับ มีการทำข้อมูลข่าวส่งไปให้สำนักพิมพ์ต่างๆ เพื่อเพื่อเผยแพร่เรื่องทางวิทยาศาสตร์ เพราะว่าถ้าถ้าคนไทยนะครับ โดยทั่วๆไปเนี่ยเข้าใจเรื่องทางวิทยาศาสตร์ เข้าใจคำศัพท์คุยภาษาเดียวกันเนี่ยก็ก็น่าจะเห็นความสำคัญของวิทยาศาสตร์มากขึ้น ผมต้องขอบคุณทาง ผู้ที่อยู่เบื้องหลังแล้วก็เบื้องหน้าของโครงการพสวททุกท่านนะครับ ที่ได้ร่วมกันผลักดันให้เกิดโครงการนี้ พูดในฐานะของ เด็กคนหนึ่งที่มารับทุน ซึ่ง คงจะเรียนให้จบยากถ้าไม่มี ไม่มีทุนสนับสนุน เพราะว่าสมัยที่เรียนเนี่ยก็ก็ฐานะไม่ได้ดีอะไร แล้วก็ บางช่วงแม้แต่รับทุนเนี่ยก็ยังต้องทำงานพิเศษเพิ่มเติมไปด้วย ฉะนั้นทุนเนี่ย สำหรับส่วนตัวแล้วเนี่ย ทำให้ ความฝันที่อยากเรียนด้านนี้จบด้านนี้เนี่ยเป็นจริงได้นะครับ ขอบคุณ ทุกท่านที่ช่วยผลักดันครับ